กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมา สอนแต่งตัวหน่วยหนุมานที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนแต่งตัวหนุมานนะครับ ก็เหมือนกับ อันนี้นะฮะไม่ใช่ดิ เดี๋ยว ก็ประมาณ ก็เหมือนกับอันนี้นะ หน่วยหนุมานนะ นะฮะ เดี๋ยวอันนี้ค่อยทำใหม่นะฮะ เราก็จะมาสอนกันนะฮะ ก็คือขั้นแรกนะคะขั้นวิธีที่หนึ่งนะก็คือกดไปในอันนี้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ กดไปในรูปนี้นะฮะ แล้วก็กดนี้ก็พิมพ์เหมือนเดิมนะคะ Police นะฮะ นะฮะ พิมพ์เหมือนเดิมนะฮะ แต่พิเศษอย่างนั้นก็คือมันจะไม่ใช่ชุดตำรวจเหมือนเดิมนะให้เป็นชุดนี้นะ ชุดนี้ เดี๋ยว หา ลองดูว่าชุดไหนเหมาะ น่าจะชุดนี้เหมาะที่สุดแล้วนะ แล้วก็หากางเกงที่มันเป็นสีดำนะ พิมพ์คำเดิมเลย Police Thai นะครับ นะฮะ ก็ให้พิมพ์คำเดิมนะ แล้วก็หากางเกงสีดำอย่างเช่นกางเกงนี้ กางเกงนี้ หรือจะกางเกงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ขั้นที่สองค่ะให้ไปหาเกาะแบบกดที่รูปกระเป๋าตรงกดรูปตรงนี้แล้วก็กดรูปกระเป๋าตรงนี้นะ แล้วก็หาไอ้เกราะแบบนี้แหละ นะฮะแล้วก็ ไปกดเอานี้มาค่ะ แล้วก็วิธีเอา ผ้าปิดปากนะฮะเหมือนกับตัวต้นเลยนะ ให้กดรูปแว่นนะฮะแล้วก็เลื่อนมานะฮะ เลื่อนมาแล้วจะเจออันนี้กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วทีนี้นะครับ ก็ นะฮะ วิธีเอาหมวกนะฮะก็คือเลื่อนไปเลื่อนไปจนกว่าจะถึง จนกว่าจะถึงอันนี้ฮะอันนี้คือใกล้ถึงนะ เลื่อนมาอีกนะฮะก็จะถึง คืออันนี้นะใกล้ๆกับหมวกกบนะ ใกล้ๆไม่ก็ใกล้ๆกับหมวกอัศวินนะ หมวกอัศวินนะฮะตรงนี้นะหมวกอัศวินจะอยู่ด้านขวาของหมวกอันนี้นะฮะก็ กดคลิกไปที่หมวกนะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะวิธีเอา Night Vision นะฮะ ในแบบหน่วยหนุมานของแท้เหมือนกับในนี้แต่ว่าผมกดผิดนะ ให้ทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะเนี่ย ค่ะ เจอแล้วนะ เนี่ย ถ้าเกิดไม่อยากมี Night Vision ก็เอา Night Vision ออกเหมือนกับตอนแรกเลย นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากมี Night Vision ก็เอานี้มา โอเค ขั้นตอนก็คือใช้ผมก็ใช้เซิร์ฟฟรีเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเกิดอยากได้ แบบขบวนขนอะไรสักอย่างนะฮะ ก็ให้เอารถ คันนี้ฮะ ทุกคนคิดว่าเป็นรถ ขนเงินใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดทุกคนกดอันนี้นะ มันจะแปลกใจมากนะ นี่จะเป็นรถหน่วยสวัสดิ์นะ เป็นคล้ายๆรถหน่วย ของหนุมานก็มีที่นั่งเหมือนกับรถหน่วยสวัสดิ์นะฮะ โอเคก็เสกรถอะไรก็ได้นะ เช่นรถขนเงิน อันนี้ไว้หลังสุด รถจะอาจจะเป็นรถขนเงินของหน่วยงานนะฮะ ของหน่วยงานข้าราชการพิเศษนะ เนี่ย ขนเงินของหน่วยงานมาไว้ที่ธนาคารนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีนะถ้าเกิดในเซิร์ฟปกตินะคะ ต้องมีเพื่อนร่วมกัน3คนนะคะที่จะได้แบบนี้แต่ว่าผมใช้ นะฮะผมใช้เซิร์ฟ ส่วนตัวนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเกิดเราจะระเบิดนะฮะ ถ้าเกิดแบบ สาย roleplay นะฮะ เราก็กดระเบิดไม่รู้ว่ามันระเบิดได้หรือเปล่านะ ก็จะ ได้ ก็เข้าไปเอาเงิน ถ้าเกิดเป็นแบบ roleplay นะ ฮะ แบบ roleplay นะ ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันคือแบบ roleplay นะฮะ ถ้าเกิดบางส่วนนะฮะ บางครั้งนะฮะ คุณ บางครั้งคนดูนะฮะสามารถตั้งด่านได้นะ ตั้งด่าน ด่านตรวจอะไรอย่างเงี้ย ก็ รถคันนี้นะ เปิดไซเรนก็คือประมาณกดตรงนี้นะฮะ จะเปิดไซเรนพร้อมเสียงนะฮะ แล้วก็วิธี เอา กล่อง prop นะฮะกดไปที่กระเป๋านะฮะ แล้วก็ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ อันที่ มันอยู่แถวแรกอัน ถ้าเกิดเป็นแถวแนวนอนอะแถวแรกจะเป็นแถวแนวตั้งอะจะเป็นแถวที่3นะฮะ ก็กดไปนะกดอันนี้นะแล้วก็กดปุ๊บ ถ้าเกิดคุณนะคะอยากตั้งด่านนะกดไป ที่ตรงนี้นะ ก็จะเว้นแบบทีละ วรรคนะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ จะตั้งด่านจนถึงสุดตรงนี้เลยก็ได้ ส่วนไอ้ที่ทุกคนนะฮะเห็นกันประจำก็คืออันนี้นะคะไม่สามารถตั้งบนถนนได้นะ แต่ว่ามันมีที่อยู่นะ นอกจากเรา เอากลวยมาตั้งใกล้ๆอะเนาะ เราแบบเอากลวยมาตั้งใกล้ๆอะเนาะ ก็จะปิดทาง มันก็จะตั้งยากนิดนึงนะ มันเป็นระบบเอียงของBrookHavenเนี่ยนะ ก็คือคุณนะฮะสามารถตั้งด่านแบบนี้ได้นะ ถ้าเกิด แบบ เล่นแบบ roleplay นะฮะ คุณสามารถนะฮะขอบัตรพวกเขาได้ก็คือ บัตรอันนี้นะ จะบัตรอันนี้หรือ บัตรอันนี้ก็ได้นะ เดี๋ยว มันบั๊กอีกแล้ว อ่ะ ก็เสร็จแล้วนะครับ ตั้งด่านหรือว่าจะ เอาอีกแบบหนึ่งก็ได้นะฮะ เดินว่าข้างหน้ามีด่าน นะฮะ แต่ว่ามันใช้แบบเวลานานนิดนึง นะครับ นะฮะ ก็จะเป็นแบบเอียงๆอะเนาะ แล้วก็นะฮะ เป็นวันขยะพอดีเลยนะ ก็จะเป็น แบบ เป็น ด่านตรวจนะฮะ ก็เท่าที่ผมเคยมีประสบการณ์เล่นมานะคะผมเคยเล่นตำรวจไทยเหมือนคลิปที่แล้วนะคะแบบชุดที่แล้วเลยนะที่ผมทำไปนะ ก็เคยเจอแบบนี้ใน หมู่บ้านเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวเก็บภาพก่อน นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เคยเจอเป็นแบบหมู่บ้านแบบเป็นชื่อหมู่บ้านอะ ชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านคิดแคทนะคะทุกคนเขาก็จะประมาณ เขาจัดปาร์ตี้อะไรกัน ประมาณตรงเนี้ย แหละจะเป็นซุ้มอะไรสักอย่างนะทุกคนเนาะ เป็นซุ้มอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วทีเนี้ยเขาก็มาตั้งกันแล้วผมก็ร่วมด้วยใช่ไหมฮะ แล้วทีเนี้ยอยู่ๆเขาก็ไปสร้างเรือนจำแล้วเขาก็ออกมาเลย เหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ซึ้งมากที่สุดนะคะแล้วผมก็เก็บรูปไว้บางส่วนนะ ก็กดเหมือนเดิมนะกดทำได้จะออกแต่ไม่ออกนะกดรูปโลโก้เลยบอกตรงนี้ แล้วก็กดไปที่แบบอันนี้นะ แล้วก็เนี่ย ตอนนั้นผมลบไปแล้วรูปหนึ่ง เนี่ย จะเป็นแบบเนี้ย ประมาณเมื่อวานนะ คะ ก็ผมก็เล่นจนถึงประมาณ เที่ยงคืนเลยนะคะ เพราะว่าเขาเล่นไม่หยุดไม่หย่อน อยู่ๆบางคนนะที่สร้างบ้าน ประมาณ เดี๋ยว ประมาณตรงนี้แหละ ตรงนี้ ที่เป็นคฤหาสน์ ปิ๊บที่เป็น คฤหาสน์ตรงนี้นะคะทุกคน เขาอะได้สร้างเรือนจำใช่ไหมทุกคน แล้วทีเนี้ย พวกเราก็สร้างเรือนจำกัน แล้วทีนี้บางคนที่ไอคนที่สร้างเรือนจำอะอยู่ๆเขาออกเขาก็เลยแบบไม่เล่นแล้วนะผมก็เลยออกแล้วก็นอนนะ เป็นไงบ้างครับสำหรับ การแต่งตัวเป็นหน่วยหนุมานนะคะในแมป Brookhaven นะคะ ถ้าเกิดนะคะ ถ้าเกิด อะไรผิดพลาดเนี่ยผมก็ขอโทษด้วยนะครับ แม้ว่าผมจะอัดวันที่ 26 มีนานะคะหรือเป็นวันอังคารที่ผม เพิ่งลงกับเพิ่งลง คลิปสอนเอาชุดตำรวจไทยนะฮะผมก็จะเลื่อนลงเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะครับ ส่วนความลับของ Roblox ผมก็จะเฉลยความลับของ Roblox นะ ก็มันก็จะมี ที่ไม่มีใครรู้นะฮะมันก็จะมี ปุ่มฟันเฟืองก็คือปุ่มตั้งค่าของ Brookhaven นะฮะ ส่วนใหญ่คนจะไม่รู้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้3ส่วนถ้าเกิดผู้คนไม่อยากวิ่ง นะฮะถ้าเกิด รูปเนี้ยก็คือถ้าเกิดเวลาเราเล่นในคอมนะครับมันก็จะมีโหมดวิ่งด้วยใช่ไหม และทีเนี้ยพอเรากดอันเนี้ย มันก็จะมี ถ้าเกิดเรากดอันเนี้ยมันก็จะมีรูปวิ่งตรงนี้แล้วก็วิ่งได้นะคะ เราสามารถตั้งด่านได้ไหมก็ตั้งได้นะนอกจาก ตั้งด่านเหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็กราบ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะวันหลังจะมาลงคลิปใหม่นะคะ และอีกอย่างนะครับช่วงนี้ เดือนมีนาจนถึงเดือนพฤษภาวันที่10พฤษภานะคะ ผมก็จะอัดคลิปเกมจนถึงวันนั้นฮะผมก็จะอัดคลิปจนถึงวันนั้นเพราะว่าผมต้องไปเรียน นะฮะ ผมก็ต้องไปเรียนเพราะว่าโรงเรียนผมเปิดน่าจะประมาณ วันที่ 12 หรือ 19 เนี่ย ถ้าเกิด พลาดพลั้งนะฮะผมก็ถ้าเกิดผมลืมว่าโรงเรียนเปิดวันที่ 19 นะฮะผมก็จะลงมาอีกนะฮะทุกคน กราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ กราบลาเลยครับครับ สวัสดีครับลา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 